มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวโซเชียลถามถึงมารยาท หลังหมอก้องคอมเมนต์แซวสาวโอปอล์ เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆนะคะสำหรับสาวโอปอล์ปนิสรา อารยสกุล และสามีของเธอ สมิธอารยสกุลหรือว่าหมอโอ๊คนะคะ ที่ทั้งคู่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานานถึงเจ็ดปีแล้วและมีบุตรที่น่ารักด้วยกันถึงสองคน ก็คืออารินและก็อารันค่ะ ที่ตอนนี้น้องน่ารักมากๆนะคะ และกำลังซน และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็เป็นวันเกิดของหมอโอ๊คในวัย สี่สิบ ปี ล่าสุดนะคะ คุณหมอโอ๊คสุดหล่อ ก็ได้โพสต์ภาพผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวพร้อมกับแคปชั่น ขอบคุณที่อยู่ข้างกันนะแม่ พร้อมกับแท็กสาวโอปอล์อีกด้วยค่ะ และก็มีแฟนคลับแล้วก็เพื่อนๆ ได้แสดงความคิดเห็นแซวหมอโอ๊คอีกด้วยนะคะ และคุณหมอก้องก็แสดงความคิดเห็นในภาพอีกด้วยนะคะว่า ตรงข้ามนะพี่ไม่ข้างเนาะ พร้อมกับแท็กโอปอล์แต่ชาวโซเชียลไม่เห็นด้วยกับหมอก้อง ต่างแห่มาคอมเมนต์มากมายอีกด้วยค่ะ ทำเอาชาวโซเชียลไม่พอใจอย่างมากและแสดงความคิดเห็นที่รุนแรงใส่หมอก้องอีกด้วยนะคะ ทางทีมงานเองก็ขอให้หมอโอ๊คมีความสุขมากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ